เวลาที่พูดถึงผ้าบุในงานตกแต่งน่ะหลายคนกลัวเลยนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาผ้าบุรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบฝุ่นเยอะทำความสะอาดยากแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้เฮ้ยโบราณไปแล้วครับสมัยนี้นะครับมันมีผ้าที่แบบโอ้โหนวัตกรรมการผลิตเทคโนโลยีหรือวัสดุสมัยเนี้ย มัน มัน beyond ไปไกลมากผมกำลังจะบอกว่าพอผมได้ทำ Material Hub หรือเป็นห้องสมุดวัสดุตรงนี้นะที่ BuiltInStudio เนี่ย ผมทำให้ผมเปิดโลกเรื่องวัสดุเลยโหหลายเจ้านะเข้ามาคือตัวผมเองผมทำคอนเทนต์ใช่ไหมผมก็ต้องพูดคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ไอ้นู่นมีไอ้นี่ไอ้นี่ดียังไงข้อเสียยังไงข้อดียังไงกลายเป็นว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้ที่เราเป็นกังวลเนี่ยมันโบราณมากแล้วครับนี่ อย่างถ้าเราจะทำผ้านะฮะที่กันน้ำ ผ้ากันน้ำใช้ที่ไหนครับ outdoor ใช่ไหมแล้วต้องการลายสวยๆนี่ครับมีตัวแผ่นที่เรียกว่ากันน้ำนะนะฮะอาจจะอาจจะเห็นไหม อ่า มาเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมซูมเข้ามานะตรงนี้นะครับอยากจะได้กันไรฝุ่นกันไรฝุ่นนะผ้าบุกันไรฝุ่นนะคนเป็นโรคภูมิแพ้นี่เลยครับดูสัญลักษณ์นะ anti dust เห็นไหมกันไรฝุ่นนะแล้วสำหรับผ้าที่คนที่มีสัตว์เลี้ยง เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันขาดง่ายเป็นขุยง่าย เก็บกลิ่น นี่เลยครับเห็นไหม คือบางทีฉี่เฉอเข้ามาเนี่ยมันกันน้ำไงฉี่น้องหมาน้องแมวฉี่แล้วก็แบบขึ้นมาบนหมอนบนโซฟาเลอะทำยังไงครับนะด้วยความรักลูกนะ <laughs> เลี้ยงเป็นลูกนะก็ กลิ่นเนี่ยชินแล้วชินจนกลายเป็นกลิ่นแบบประจำบ้านไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณมีผ้าที่มันไม่ซับพวกกลิ่นพวกนี้ เป็นไง คือมันจะทำให้บ้านของคุณเนี่ย บรรยากาศเนี่ยมันก็มันก็ดีขึ้นน่ะถูกไหมฮะ แล้วก็ มีที่แบบว่ากันฝุ่นกันแมลงกันกันเรียกว่ากันฝุ่นตัวเล็กๆนะฮะแล้วนอกจากที่มันกันคุณสมบัติผ้าดีๆนะก็ยังมีอ่าลูกเล่นที่คุณเลือกสมัยนี้นะครับอยากจะได้ modern ใช่ไหมนี่หัวรางรางผ้าม่านเห็นไหม เอ๊ะไม่รู้จะเลือกรางแบบไหนอยากจะดูรางที่มันเป็นตัว ม่านนะฮะ นี่ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในสมัยนี้เองอ่ะถ้าเกิดว่าคุณยิ่งเห็นเยอะจริงๆมันเห็นเยอะ material ในในโลกของการตกแต่งมันเยอะ บางทีคุณไปเปิดคลิปเปิดอะไรแล้วแบบเห็นโอ้ยอยากจะซื้อที่ไหนบางทีคุณไม่รู้นะฮะมาที่นี่เลยนะฮะเป็นที่รวมนะฮะวัสดุตกแต่งนะครับผมใช้ว่ารวมวัสดุตกแต่งที่ทันสมัยที่สุดในเมืองไทยก็แล้วกันนะขอเคลมนิดนึงเพราะว่าเรามีให้บริการโปรแกรมวางสเปคให้ด้วยนะครับซึ่งมันทำให้ทั้งดีไซเนอร์ทั้งเจ้าของบ้านเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแบรนด์ยี่ห้อ วี ซี นะครับก็เชื่อว่าแบรนด์นี้หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วใช้กันอยู่แต่เอ๊ะอยากจะได้ดูครบๆเอาผ้ามาดูเทียบกับหินเอาผ้ามาดูเทียบกับลายไม้อยู่ในสถานที่เดียวกันมาที่ BuiltInStudio ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาดูตัวอย่างจริงๆมาใช้ประสบการณ์ในการทำ by spec sheet นะครับ ก็ Walk in เข้ามาก็ได้ หรือจะ add ไลน์เข้ามานัดเวลาเข้ามาถาม พนักงานนะถามแอดมินนะครับผมจะมีทีมงานให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัสดุนะฮะให้คอยคอยให้คำแนะนำก็แล้วกัน แล้วก็มี ใช้โปรแกรมวางสเปคด้วยสำหรับดีไซเนอร์โดยเฉพาะเลยนะอันเนี้ยนะเพื่อที่จะทำให้โปรเจกต์ของคุณเนี่ยมันลดปัญหาคลาดเคลื่อนนะครับ การวางสเปคที่แบบรอระบุภายหลัง หรือว่ายังนัดเวลาไม่ได้มาที่นี่ครบจบที่เดียวเลยนะครับโชว์รูม BuiltInStudio เนี่ยอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองนะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าคูคตไม่ไกลกันสักสักเท่าไหร่ก็แล้วกันนะฮะ add ไลน์แล้วก็ลองดูที่ location ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ